Hello, welcome to my lessons again. Welcome to my classroom. Good morning นะคะวันนี้เรากลับมาอยู่กันใน Unit 1 เหมือนเดิมเรื่อง My School มาดูซิว่าวันนี้คุณครูจะขึ้นเรื่องใหม่เป็นเรื่องอะไรกันนักเรียนดูนะคะ Let's see what's in the playground มีอะไรอยู่ในสนามเด็กเล่นบ้าง เดี๋ยวคุณครูจะเปิดคลิปให้ดูแล้วก็ให้หนูเนี่ยลองดูนะว่าหนูเห็นเครื่องเล่นชนิดไหนมีกี่อันในคลิปวิดีโอนี้นะคะทีนี้เรามาดูตัวอย่างแรกนะคะ เมื่อกี้นักเรียนเห็นเครื่องเล่นอะไรบ้าง เมื่อกี้มีหนึ่งในเครื่องเล่นนั้นก็คือ swing swing ตัวนี้เลย swing นี่นะคะ swing swing ก็คือชิงช้า เก่งมาก ไหนหนูลองออกเสียงอีกครั้งหนึ่งสิ swing swing very good ทีนี้เวลาเราเห็นคนคนหนึ่งเนี่ยเขากำลังเล่นชิงช้าอยู่ เราจะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่ายังไง ให้หนูดูนะคะ อย่างเช่นในกิฟต์เนี่ย มีเด็กผู้ชายกำลังเล่นชิงช้าอยู่ ชิงช้าสีแดงเห็นไหม เด็กผู้ชาย คราวที่แล้วคุณครูบอกว่าถ้าเป็นผู้ชายจะต้องใช้ประธานก็คือ he he เขามาคนเดียว เราจะใช้ he is he is นะคะ he is แล้วเวลาเราจะบอกว่าเล่นเนี่ย เล่นบนชิงช้า เราจะใช้เป็น playing on playing on ทีนี้ดูรูปแบบประโยคเต็มๆนะคะ เราจะพูดว่า he is playing on the swing he is playing on the swing โอเค เดี๋ยวไปดูเครื่องเล่นต่อไปเลยอันนี้ดูจากกิฟต์นะคะ เขาเล่นอะไรเอ่ย ม้าโยก ม้าโยกนะคะ ในภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า seesaw seesaw One more time please seesaw Very good Seesaw ทีนี้คนที่เล่นอยู่บนเครื่องเล่นเนี่ย มีกันทั้งหมด 2 คนเห็นไหม two girls มีเด็กผู้หญิง 2 คนเล่นอยู่บนเครื่องเล่นนี้ เราจะใช้ประธานเป็น they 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 ที่แปลว่าพวกเขานะคะ ถ้าเป็น they ประธานเป็น they มีหลายคน ก็จะต้องใช้เป็น are ตามหลัง they are they are ทีนี้เวลาเราจะบอกว่าเล่นเนาะ เหมือนเดิมเลยค่ะ เหมือนกับสวิงเลย ซีซอเนี่ยใช้คำว่าเล่นเหมือนกันกับสวิงก็คือ playing on playing on they are playing on the seesaw they are playing on the seesaw Excellent. Next. อันนี้นะคะไม่เหมือนเพื่อนแล้ว แต่ว่าเครื่องเล่นที่เราเห็นในนี้คือ slide slide ที่หลายๆคนชอบเรียกว่า slider นะ แต่จริงๆ เวลาเราเรียกเครื่องเล่นนี้เราจะเรียกว่า slide slide Very good. ทีนี้เด็กคนที่เล่นอยู่เนี่ยเป็นเด็กผู้ชายใช่ไหมคะ แล้วก็เล่นอยู่คนเดียวด้วย เนี่ยเห็นไหมกำลังสไลด์ลงมาเลย เด็กผู้ชายมีคนเดียว เราจะใช้ประธานคือ he he แล้วก็ตามด้วย is เพราะว่าเขามีคนเดียว He is he is แต่ว่าเวลาเราจะบอกว่าเราเล่นสไลด์เนี่ย เราจะใช้ไม่เหมือนกันกับสวิงแล้วก็ซีซอนะ สวิงกับซีซอเขาจะใช้เป็น playing on ใช่ไหมคะ แต่ว่าสไลด์ดอกจันเอาไว้เลย สไลด์เราจะใช้เป็น going down going down เวลาพูดเต็มประโยคเราจะพูดว่า He is going down the slide. He is going down the slide. Very good. ทีนี้เรามารีวิวคำศัพท์กันนะ ที่เราเรียนไป 3 คำวันนี้นะคะ คำที่ 1 swing swing ไหนดูซิ swing คือ ชิงช้า โอเค คำต่อไป seesaw seesaw. What does this mean, seesaw? ม้าโยก เก่งมาก ต่อไป the last one is slide slide. What does this mean, slide? กระดานลื่นของเรานั่นเอง โอเค ให้นักเรียนรีวิวคำศัพท์นี้อีกครั้งนะคะ จะ talk with your family หรือว่า talk with your friends ก็ได้ ทีนี้นะคะ วันนี้ practice ในวันนี้ของคุณครูจะอยู่ใน workbook page number 4 workbook page number 4 หรือว่าหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ หน้าที่ 4 หัวข้อ fill in the blanks fill in the blanks ก็คือให้หนูเนี่ยเติม verb นะคะ going down แล้วก็ playing on ลงไปให้ถูกต้องให้มันเหมาะกับชนิดของเครื่องเล่น แล้วก็เติมคำศัพท์เครื่องเล่นลงไปให้ถูกตามรูปภาพในแบบฝึกหัดเลย โอเคนะคะ That's it for today. Thank you for your attention. See you for next video. Bye bye.